วันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี ได้ดำเนินการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ การให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ จำนวน สิบเอ็ด แห่ง และส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานฟูจิสึเจเนอรัลจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์สยามโตโยต้าจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์บริษัทอาหารสยาม สองห้าหนึ่งสาม จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์คลอบาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนไทยนิปปอนเซอิกิจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ไทยออยล์จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศ เอ็ม ซี พี ประเทศไทยจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์บริษัท อี แอนด์ เอช พรีซิชั่น ประเทศไทยจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์บริษัทโอเรียนเต็ลคอปเปอร์จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ซับมิตแหลมฉบังออโต้บอดี้จำกัด และบริษัท ที บี เค เค ประเทศไทยจำกัด โดยผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ได้ประชาสัมพันธ์โครงการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รวมถึงแนะนำขั้นตอนและหลักเกณฑ์ต่างๆ ในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ โดยมีประธานสหกรณ์ รองประธาน ผู้จัดการสหกรณ์ ผู้ช่วยผู้จัดการ ผู้จัดการฝ่ายบริหารทั่วไป เจ้าหน้าที่แรงงานสัมพันธ์ ที่ปรึกษาสหกรณ์ ผู้จัดการบริหารทรัพยากรบุคคล กรรมการบริหาร หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ รวมจำนวน ยี่สิบสาม คนรับฟัง ซึ่งได้ให้ความสนใจสอบถามข้อมูลและรายละเอียดข้อมูลต่างๆ เพื่อนำเข้าที่ประชุมในการประกอบการตัดสินใจสำหรับการกู้ยืมในอนาคต พร้อมแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็น ข้อดี ข้อเสีย และข้อเสนอแนะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ แล้วจะติดต่อประสานงานเมื่อมีความประสงค์ในการกู้ยืมในอนาคตต่อไป
ในวันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็อบรมสัมมนาโครงการพิเศษนะครับของกรมสวัสดิการแรงงานคุ้มครองแรงงานนะครับ โดยทิศทางของการดำเนินกิจการสหกรณ์ของเรานะครับสยามโตโยต้า เราก่อตั้งมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ แล้วก็ มีประโยชน์ให้กับสมาชิกที่เป็นพนักงานของบริษัทเราเองนะครับของสยามโตโยต้าก็คือมีสมาชิก หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบสี่ คนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกคนก็มีส่วนในการบริหารกิจการนะครับโดยมีหุ้นเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ ไว้สำหรับในการที่เผื่อสมาชิกมีความเดือดร้อนนะครับมีกู้ยืมได้นะครับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพนักงานโดยตรงนะครับอันนี้เป็นการ ก่อตั้งเพื่อสมาชิกโดยแท้จริงนะครับ วันนี้ที่ได้มาร่วมกับโครงการของกรมสวัสดิการนะครับก็เห็นว่ามีโครงการยื่นกู้สำหรับผู้ใช้แรงงานนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีสำหรับผู้ใช้แรงงานในภาคอุตสาหกรรมก็ดีนะครับที่จะมีการ ได้นำ เงินก้อนนี้ นะครับเพื่อจะไปต่อยอดให้กับการดำรงชีวิตหรือว่าการใช้จ่ายในกิจการของตนเองนะครับอันนี้ก็ บอกไว้เผื่อเป็นประโยชน์ว่าสมาชิกหรือสหกรณ์อื่นๆที่จะมีโครงการกู้ยืมนะครับก็ปรึกษาทางด้านกรมสวัสดิการได้นะครับ
ในส่วนของความสนใจในการจัดทำสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะของสถานประกอบการเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทเองเนี่ยเรามีในเรื่องของนโยบายเงินสี่ก้อนค่ะนั่นคือเรามีการเตรียมเงินไว้สำหรับพนักงานเพื่อเป็น เขาเรียกอะไรเงินสำหรับ วัยเกษียณสำหรับพนักงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินบำเหน็จนะคะในส่วนของเงินประกันสังคมแน่นอนแล้วก็สหกรณ์ออมทรัพย์ก็จะเป็นเงินนอกจากเงินค่าชดเชยตามกฎหมายนะคะสหกรณ์ออมทรัพย์ก็น่าจะเป็นเงินก้อนที่ห้า สำหรับพนักงานของเรานะคะเพื่อให้เพิ่มความมั่นใจว่าพนักงานของเราเนี่ยเมื่อเขาเกษียณเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมที่เรากำลังกังวลกันว่าประเทศไทยจะสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นเงินในการตั้งกองทุนสหกรณ์ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะตอบโจทย์ทำให้เราส่งคนที่มีคุณภาพสู่สังคมที่มีคุณภาพของประเทศไทยในอนาคตได้นะคะในส่วนประเด็นต่างๆ detail รายย่อยที่มันจะอาจจะมีข้อเสียหรืออะไรต่างๆที่ได้มีการ brainstorm กันเนี่ยนะคะเราก็คิดว่าอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะต้องเป็นการบ้านที่จะต้องไปสร้าง วิธีคิดของคนที่จะมาเป็นสมาชิกสหกรณ์ ให้เข้าใจนะคะว่าในการที่คุณเป็นสมาชิกข้อดีในระยะยาวคืออะไรนะคะไม่ได้มุ่งหวังแค่การที่กู้ยืมระยะสั้นหรือแก้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองว่าสหกรณ์น่าจะมีประโยชน์กับการกับสถานประกอบการมากค่ะขอบคุณค่ะ
หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน